สวัสดีครับวันนี้เซลล์ตั้มพาชมรถเข้าใหม่นะ Yamaha อาร์ วัน นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ วิ่งแค่เพียง เก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สำหรับรถคันนี้นะฮะราคาตั้งอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นแค่เพียง สองหมื่นหกร้อย บาทนะฮะ สำหรับช่วงนี้นะฮะร้านเรานะครับค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีนะครับอ่าค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีนะลูกค้าจ่ายแค่เงินดาวนะฮะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะรถคันนี้วิ่งแค่ เก้าพัน กว่ากิโลเมตรนะครับ นี่ เก้าพันแปดร้อย นะครับ ใครสนใจนะฮะติดต่อมาที่เซลล์ตั้มได้เลยนะครับที่ ศูนย์ หก สาม ห้า หก ห้า สาม ห้า สี่ ห้า นะครับ นี่นะฮะอันนี้มีท่อแต่งครับประวิกด้วยนะครับ มีตัวท่อแต่งด้วย แล้วก็มีตัวกันแคร้งนะฮะจาก จี บี Racing นะฮะ มีการ์ด การ์ดมือเบรกนะครับ จาก Lightech นะฮะ นี่เลยสภาพสวยมากๆนะฮะคันนี้ใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามได้เลยนะฮะ จะสดหรือผ่อนก็ได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ